เราก็ หาสนามซ้อมระยะ 50 เมตรได้แล้วครับ กระสุน 6 นัด นั่ง 3 นอน 3 จะอยู่ไหม ไม่ค่อยได้ซ้อมเลยครับ ระยะ 50 มาดูกัน โอเค เดี๋ยวไปดูเป้ากัน จะอยู่ครบไหม ขออนุญาต เก็บเป้าครับ ดูเป้ากันว่าจะอยู่ให้ไหม 6 นัดของเรา โอ้ ไม่ได้ยิงมานานมาก โอเค ยังอยู่ 3 คะแนน 3 คะแนน 5 5 5 5 โอเค เยี่ยม